แชร์ประสบการณ์ การเงินการออม mindset การลงทุนต่างๆ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราที่โตขึ้นเราก็แบบพอแล้วทำงาน 6 เดือนเกษียณแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆกับประเด็นอะไม่ต้องฝืนแบบไม่นอนเพื่ออยู่เวรถ้าจะเกษียณมันก็สามารถเกษียณได้นี่นาใน ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะจ๊ะ เย้ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ประสบการณ์พูดคุยกับเรื่องที่หลังจากที่เรียนจบเราก็ให้ความสำคัญมากขึ้นนะนั่นก็คือเรื่องแบบการเงินการออมต่างๆเนาะแบบ mindset การลงทุนต่างๆ เรื่องเงินมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็เป็นปัจจัยหลักปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เราแบบมีชีวิตที่ดีต่อไป ซึ่งวันนี้เราก็เลยอยากจะมาแบบแชร์พูดคุยกับทุกคนกันหรือถ้าใครแบบมีความเห็นอะไร รู้สึกว่าแบบมีอะไรแนะนำก็สามารถพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรารู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยคนก็ให้ความสนใจมากขึ้นแหละ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราที่โตขึ้นเราก็แบบเหมือนแบบหาสิ่งนี้มากขึ้น แบบพวกคำว่าเกษียณหรือคำว่าแบบ a fire อะไรซึ่งเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเสพสิ่งต่างๆเหล่านี้อะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าใครๆก็อยากมีอนาคตที่ดีเราก็เช่นกันเลยแล้วก็ตอนต้นปีถ้าย้อนกลับไปดูคือถ่ายตรงนี้เลยจำได้ ก็คือตอนนั้นเราทำคลิป New Year Resolution แล้วเหมือนมันมีข้อหนึ่งที่เราพูดเล่นๆขึ้นมาค่ะทุกคนว่าพอแล้วทำงาน 6 เดือนเกษียณแล้วอะไรอย่างนี้ ซึ่งทำไมคะทุกคนไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆกับประเด็นอะมันมีช่วงแก็บว่างที่เหมือนเราอะไม่ได้ทำงานประจำมาเดือนถึง2เดือน วันไหนอยากไปออกตรวจก็ไปแบบว่าไปแบบเพราะอยากจริงๆ ไม่ต้องฝืนแบบ ไม่นอนเพื่ออยู่เวรหรือว่าแบบถ้าวันไหนอยากถ่ายคลิปก็ถ่ายไม่อยากถ่ายก็นอนอะไรเงี้ยเหมือนเราได้จำลองชีวิตว่าถ้าเกษียณมันก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งเราก็ชอบมันทุกคน ถ้าจะเกษียณมันก็สามารถเกษียณได้นี่นะในกรอบที่ว่าถ้าสมมติเรามีแค่ตัวเราคนเดียวแล้วก็ใช้เงินไม่ฟุ่มเฟือยมาก ก็เลยรู้สึกว่าอยากมาพูดคุยกับทุกคนกันเกี่ยวกับฟรังมี mindset การเก็บเงินยังไงที่ทำให้แบบเราแบบมีเงินเก็บจำนวนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึง background ตัวเองก่อนนะเพราะรู้สึกว่าแต่ละคนแบบ background ก็ไม่เหมือนกันจริงๆที่พูดวันนี้ไม่ได้อยากให้รู้สึกว่าแต่ละคนเกิดมามันไม่เท่าเทียมกันแบบหรือว่าโอกาสแต่ละคนไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากจะเหมือนเป็นการแชร์มากกว่าเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ก็คือจริงๆก็คือเกิดมาในครอบครัวระดับปานกลางไม่ได้มีหนี้สินอะไรนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่แบบเหลือกินเหลือใช้ที่เราสามารถอยู่สบายโดยที่เราไม่ทำงานแต่อย่างแรกเลยนะคะที่เรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วเราแบบมีเงินเก็บเยอะอะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ mindset เรื่องการประหยัดจริงแล้วเงินมันก็มีอยู่2ส่วนเนาะมีรายรับกับรายจ่ายรายรับก็ควรจะหาเพิ่มรายจ่ายก็ต้องลดลงเหมือนคุณพ่ออะไรเงี้ยจะแบบสอนเรื่องการประหยัดตลอดถ้าเวลาอยากได้ของอะไรจะต้องมีอะไรแลกอย่างถ้าตอนเด็กๆอะจะอนุญาตให้ซื้อของเล่นได้ประมาณแบบสัปดาห์ละครั้งพอเวลาไปห้างก็คือแบบคาฟูเทสโก้อะไรสมัยนั้นอะก็คือจะมีงบให้แค่100บาทแล้วเราก็จะต้องบริหารเงิน100นั้นในสิ่งที่เราอยากได้อะไรเงี้ยถ้ามันแพงเกินไปแบบบาร์บี้แพงเกินไปก็จะไม่ได้ก็จะต้องสะสมไปเพื่ออีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะได้อะไรเงี้ยก็คือจะแบบได้รับการปลูกฝังสิ่งนี้มาตลอดทำให้เรารู้สึกว่าลึกๆแล้วเราก็เป็นคนที่ ประหยัดประมาณหนึ่งรู้จักคุณค่าของเงินประมาณหนึ่งข้อที่2นะคะเป็น mindset ที่ว่าเงินไม่ได้หายากแบบดูสิแบบมีอยู่ในกระเป๋าของแบบคนเต็มไปหมดเลยแต่แค่เราอ่ะจะต้องหาวิธีซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ยากในการที่จะแบบหาเงินแต่ว่าเราแค่ต้องหาทางต้องหาโอกาสให้ตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างชอบหาโอกาสอะไรให้ตัวเองเสมออย่างเช่นการทำ YouTube ก็เช่นกันก่อนหน้านี้คือจริงๆเราก็โชคดีแต่เอาจริงก็ พอพูดว่าโชคดีอ่ะมันก็จะมีอีกหลายคำต่อๆมาเยอะมากเลยเนาะว่าแบบเอ้ยเราโชคดีแต่จริงๆถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่ออกไป หาโอกาสนั้นด้วยอ่ะมันก็ไม่เกิดขึ้นคือก่อนที่เราจะได้มีโอกาสเล่นฮอร์โมนอะไรเงี้ยเราก็ผ่านการ cast แบบผิดหวังซ้ำๆๆๆๆมาไม่รู้กี่ครั้งคือเรา cast เคยไป cast โฆษณาบ่อยมากแต่ว่าถามว่าเคยได้ไหมอ่ะเคยได้แบบ1อะไรเงี้ยหรือ2อะไรเงี้ยซึ่งถ้าถามว่าแบบ มันคือโชคดีหรือเปล่าที่การที่จะได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงเอาจริงๆมันก็อาจจะส่วนหนึ่งแต่เราว่าส่วนหนึ่งมันก็คือเกิดจากการที่เราพยายามเอาตัวเองออกไปหาโอกาสจริงๆถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆอะคือถ้าไม่ใช่งานในวงการบันเทิงเราว่าเราก็เป็นคนที่ชอบทำนู่นทำนี่จริงๆอะแบบว่าเคยแบบตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็ซื้อดินน้ำมันมาปั้นแบบแล้วก็ขายเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันก็เป็นฝึก skill เรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆมันอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับการเงินเท่าไหร่เนาะโอเคแต่ต่อไปอาจจะเกี่ยวมากขึ้นโอเคอย่างที่3นะคะก็คือรู้สึกว่ามันพอโตขึ้นมาใช่ไหมมีโอกาสทำงานในวงการบันเทิงซึ่งแน่นอนว่างานในวงการบันเทิงมันก็มาพร้อมกับแบบโอกาสมาพร้อมกับเงินคือมันจะมีคำพูดที่คนพูดว่าพอเงินเดือนเยอะขึ้นหรือพอรายได้มากขึ้นเราจะอัปเกรดไลฟ์สไตล์และสุดท้ายเงินออมเราจะเหลือเท่าเดิมอะแต่ว่าเรารู้สึกว่ายิ่งรายได้มากขึ้นเงินออมเราควรจะเหลือมากขึ้นแต่ว่าใช้ชีวิตก็คือใช้แบบธรรมดาทั่วไปเหมือนก่อนหน้ามันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบใช้ชีวิตอัปเกรดไลฟ์สไตล์และหรือที่เขาแบบพูดกันว่าแบบเป็น lifestyle inflation แต่ยอมรับนะว่าจริงๆแล้วตอนแรกแรกเลยที่มาทำงานในวงการบันเทิงคือเหมือนเราไม่เคยเนาะไม่เคยหาเงินได้ด้วยตัวเองแบบแรกๆจำได้เลยว่าเหมือนพอได้เงินมาแบบ 20,000 30,000 อะไรเงี้ยเราก็แบบโอ้อยากซื้อกระเป๋าก็แบบมีไปซื้อนะตอนแรกๆเลยเพราะรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นละก่อนจะได้แบบเราต้องขอแล้วขออีกหรือแบบแทบไม่ได้เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่พอเราได้เงินมาเราก็อยากจะซื้อให้รางวัลตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งแรกๆมันก็มีบ้างแต่เหมือนพอเวลาผ่านไปเหมือนเราก็เริ่มคิดได้มากขึ้นว่าเอ้ยอยากเอาเงินตรงนี้มาออมเพื่ออนาคตมากกว่าต่อไปทุกคน4ก็คือ mindset สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าคุณค่าของคนอะมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุที่ คนนั้นใช้ ซึ่งเอาจริงเราว่ามันปฏิเสธไม่ได้ เรื่องสินค้าฟุ่มเฟือยกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า จริงๆเราว่าสาเหตุที่คนซื้ออย่างหนึ่งคือเพราะชอบอีกสาเหตุหนึ่งก็คืออยากเป็นที่ยอมรับของคนอื่นเพราะรู้สึกว่าสิ่งของมันทำให้แบบเราแบบดูดีขึ้นคนอยากเข้าหามากขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่าความคิดเนี้ยเป็นความคิดที่ทำให้เราอะไปซื้อของในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบคุณค่าของคนมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุแบบการใส่ของแบรนด์เนมหรือการ ใช้ของแบรนด์เนมมันไม่ได้ add value เรามากขึ้นขนาดนั้นแต่ถามว่าซื้อไหมก็มีซื้อบ้างแต่ว่าซื้อก็คือเป็นเพราะชอบจริงๆเพราะอยากใช้เพราะอยากได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ซื้อเพราะว่าอยากเป็นที่ยอมรับหรือแบบคนนั้นมีฉันต้องมีเราก็มีเท่าที่เรามีอะเนาะเราก็ซื้อเท่าที่เราอยากได้อะหรือแบบซื้อที่เราไม่เดือดร้อนรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่เป็นกับดักข้อ 5 อีกเทคนิคนึงนะคะคลิปพวกแบบพอดแคสต์ YouTube การเงินอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกตลอดว่าให้ออมก่อนใช้ เราก็ look forward มากว่าเราอยากได้เงินเดือนเพราะว่าเราอยากแบ่งเงินออกมาเพื่อออมซื้อกองทุนบ้างซื้อหุ้นบ้างอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็แบบตื่นเต้นมากอยากให้แบบถึงต้นเดือนมากเพราะว่าอยากแบบ อยากแบ่งเงินออกมาออมแล้วอยากเห็นเงินที่เราออมมันโตขึ้นอะไรเงี้ยต่อไปนะคะก็คือเรื่องที่ว่าเราแบบแยกบัญชีก็คือจริงๆแล้วเรามีแบบ5บัญชีเลยทุกคนแบบเราเงินจำนวนสำหรับใช้อันเงินสำหรับออมอันนึงสำหรับแบบให้รางวัลตัวเองสำหรับแบบเพื่อการศึกษาเพื่อการลงทุนเพื่อการพัฒนาตนเองอีกอันนึงคือแบบอ่ะก็เป็นเงินที่ทำงานอะไรเงี้ยค่ะก็คือเราก็มีการแบบแบ่งเงินออกมาชัดเจนอ่ะต่อไปนะคะก็คือการที่ไม่สร้างหนี้ที่ไม่จำเป็นเหมือนเราก็เคยอ่านหนังสือเหมือนหลายคนนะยังสับสนระหว่างคำว่าทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินหลายคนอ่ะรู้สึกว่าการซื้อบ้านการซื้อรถเป็นทรัพย์สินซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้หลักๆแล้วให้ดูว่าสิ่งนั้นนะมันเอาเงินเข้ากระเป๋าเราหรือเอาเงินออกจากกระเป๋าเราถ้าสมมติว่าเอาเงินออกจากกระเป๋าเราทุกเดือนเราต้องผ่อนทุกเดือนอะไรเงี้ยอันนี้เรียกว่าหนี้สินแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเอาทรัพย์สินนั้นเราซื้อบ้านเราซื้อรถมาประกอบอาชีพเอามาหารายได้แล้วเงินอ่ะมันเข้ากระเป๋าเราอะไรเงี้ยอันนั้นก็เรียกว่าทรัพย์สินได้ซึ่งหนี้มันก็อาจจะมีทั้งแบบหนี้ดีหนี้เสียเนาะหนี้ดีมันก็คือหนี้ที่อาจจะสร้างรายได้ต่อไปแต่ถ้าหนี้เสียก็คือหนี้บริโภคพวกแบบบัตรเครดิตหรือซื้อของฟุ่มเฟือยหรืออะไรที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ต่อไปอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือมันก็แล้วแต่แบบความจำเป็นของแต่ละคนด้วยเนาะทุกวันนี้เราก็ อยู่บ้านเดิมบ้านพ่อแม่คือจริงที่เคยเปิดรถไปอันนั้นก็คือเป็นรถเก่าใช่ไหมของที่บ้านแต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็คือมีซื้อรถอีกคันนึงที่เอาไว้แบบใช้งานไปทำงานว่าเหมือนเราก็ซื้อเป็นรถแบบมือสองซื้อต่อจากคนที่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะเอาจริงมันก็อาจจะแล้วแต่คนนะมันยากเหมือนกันเนาะคือบางคนอาจจะแบบอุ๊ยแบบอยากได้มากเป็นความฝันมากการซื้อรถคันนี้เป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กแล้ววันหนึ่งพอมันมีกำลังซื้อมันก็ไม่แปลกที่จะซื้อมันก็โอเคนะเพราะว่าเราก็ให้ค่ากับอย่างอื่นเหมือนกันอย่างเราก็อาจจะให้ค่ากับการเที่ยวเราชอบเที่ยวอะไรเงี้ยบางทีแบบไปเที่ยวทีเราก็พร้อมที่ว่าเราอยากจะใช้เงินไปเที่ยวคือทุกวันนี้เราก็ไม่ได้มีหนี้อะไรเลยอย่างบัตรเครดิตก็คือมีใช้แต่ว่าจ่ายเต็มจำนวนทุกเดือน พยายามแบบไม่สร้างหนี้ที่ไม่จำเป็นแล้วก็เอาเงินไปลงทุนแทนมากกว่าต่อไปก็คืออ่ะหลายคนอาจจะฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยขี้งกมากอะไรเงี้ยแบบประหยัดมากอะไรเงี้ยหรือเปล่าสำหรับเราเรารู้สึกว่าก็ไม่นะเพราะว่าจริงๆเราก็มีบัญชีนึงแบ่งเงินออกมาจำนวนนึงที่เราอ่ะจะไปใช้กับสิ่งที่เราอยากได้อะไรอาจจะแบบต่างหูนาฬิกากระเป๋าบ้างก็มีแต่ว่าการซื้อของที่โอเคเรารู้แหละว่ามันฟุ่มเฟือยเรารู้แหละว่าสิ่งนี้มันฟุ่มเฟือยแต่ว่าจะเป็นการที่เราตั้งใจซื้อแต่จะไม่ได้เป็นการที่เราหลวมตัวไปซื้อหรือว่าซื้อโดยที่แบบไม่ได้คิดอ่ะมันจะไม่ได้เกิดสิ่งนั้นขึ้นแต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าแบบเราก็ควรแบบศึกษาการลงทุนวางแผนเกษียณเพราะว่า เรารู้สึกว่าคือเราตอนนี้26เนาะไม่รู้ว่าคนดูอายุเท่าไหร่กันบอกกันหน่อยแต่ว่าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วแบบ10ปีมันผ่านไปเร็วมาก20ปีมันก็คงเช่นกันอะไรเงี้ยอย่างแบบจริงๆคือตอนนี้เราก็เข้าวงการมา10ปีแล้วว่าทุกคนคนที่วางแผนเร็วก่อนมันก็น่าจะได้เปรียบมากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จริงๆเราก็เป็นคนหนึ่งที่วางแผนเกษียณแล้วเหมือนกันเรามีการซื้อแบบประกันชีวิตประกันสุขภาพอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่า เจ็บป่วยมันจะได้ไม่แบบไม่มากินเงินออมของเราอะไรเงี้ยก็แบบมีการบริหารความเสี่ยงพยายามแบบวางแผนเกษียณแหละเท่าที่เรามีความรู้อยู่ในตอนนี้อะไรเงี้ยก็อยู่ในช่วงศึกษาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวไว้ถ้าอนาคตมีความรู้มากขึ้นหรือถ้าทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่าอยากมีอะไรให้แชร์หรือว่าเรารู้สึกว่าเรามีอะไรอยากจะแชร์เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะมาพูดคุยมาแชร์กันมากขึ้นนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ดูเนาะอย่างน้อยก็เหมือนมีเพื่อนที่มาพูดคุยกันหรือถ้าใครมีอะไรแชร์มีอะไรดีๆสามารถบอกได้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย